สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูด อธิบายว่าทำไม ชาว Open Source เนี่ยถึงจะไม่ใช้ Open Source Software เลยมันก็ไม่ผิดนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยไปอ่านคำอธิบายของ อี เอส อาร์ นะครับ ชื่อชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรผมก็ อ่านไม่ออกนะฮะ คือผมสรุปใจความมาเลยแล้วกันว่า สิ่งที่เขา เขาต้องการ มี Open Source เนี่ยครับก็เพื่อว่า ต้องการทำให้คนที่อยู่ในองค์กรเนี่ยครับสบายใจฮะ เพราะว่า เดิมทีเนี่ยมันมี ซอฟต์แวร์เสรีหรือว่าฟรีซอฟต์แวร์อยู่แล้ว แต่เขาบอกว่า ฟรีซอฟต์แวร์เนี่ยมันกำกวมนะครับ ซึ่งฟรีในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่า เสรีภาพก็ได้หรือว่า ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ได้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ความกำกวมมันก็ไม่มีปัญหากับ คนในองค์กรเนี่ยครับ องค์กรส่วนมากก็เป็นธุรกิจก็ได้เป็นราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าขาดองค์กรไปมันก็ทำให้ คนที่มีส่วนร่วมด้วยมันก็น้อยนะครับ ก็คือว่า อันนี้ผมก็ตีความเองเลยว่า Open Source นะครับ มันก็ต้องเอาความ ความสบายใจของคนใส่องค์กรเป็นที่ตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่ใช้ซอฟต์แวร์ Open Source เลยผมว่า มันก็ไม่ผิดนะครับ เพียงแต่ว่า ตราบตราบเท่าที่เขายัง น้อมนำนะครับ ปรัชญา Open Source ไว้ในใจหรือว่าเอาไปช่วยโปรโมทอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ มันก็ถือว่าเป็นชาว Open Source ได้แล้ว ไม่ต้องใช้ Open Source Software เลยก็ได้ อ่าครับแต่ว่า เออ ผมก็สงสัยมานานแล้วว่า ปรัชญา Open Source นี่มันคืออะไรนะครับ เพราะว่า ผมเข้าไปเปิดดูเว็บ open source dot org แล้วก็ ก็ไม่เห็นเขาเขียนเลยนะครับ ลองค้นหาดูก็ เจอในเว็บ Medium อะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่รู้ว่า มันจะเชื่อถือได้หรือเปล่า เป็นแบบเจ้าหน้าที่เขาพูดเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ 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 ก็ตรงๆเลยคือไม่เจอนะครับ แต่ว่าเอาที่ใกล้เคียงแล้วกัน แล้วก็ในเว็บที่ดู น่าเชื่อถือหน่อยคือเว็บของ ไอ บี เอ็ม นะครับ อ่ะ เว็บของ ไอ บี เอ็ม คืออันนี้ ผมก็ สรุปมาเป็นภาษาไทยว่า วิถี Open Source นะครับ มันก็ไม่ใช่ปรัชญา ไม่ใช่เขาไม่ใช้ใช้คำว่าปรัชญาซะทีเดียว มันใช้คำว่าวิถี Open Source ก็คือว่า นะฮะ ก็ต้อง มีรูปแบบการพัฒนาแบบไม่รวมศูนย์นะครับ แล้วก็แจกจ่าย source code เนี่ยไปสู่สาธารณะนะครับทำให้เกิดความร่วมมือกันในวงกว้างนะครับ แล้วก็การผลิต เกิดการผลิตที่ไม่ได้แบ่ง ไม่ได้แบ่งว่าใครเป็นผู้ผลิต ใครเป็นผู้บริโภค แบบเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า Open Source เนี่ย คนที่ คล้ายว่าเป็นผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะช่วย ช่วยแก้ช่วยอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราน้อมนำ วิถีทางนี้ไปใช้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ชาว Open Source ละไม่ต้องไม่ต้องใช้ Open Source Software ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องผลิต Open Source Software ก็ก็ได้ก็นับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ในยุค ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือปี สองพัน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย การที่คนเราเนี่ยจะไม่จะไม่ได้ใช้ Open Source Software เลยนะครับ มันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่า แม้แต่ใน Windows หรือว่าใน Mac โอ เอส เนี่ยก็มี หรือแม้แต่ในกล้องถ่ายรูปนะครับ ผมเคยใช้กล้องถ่ายรูปของ Samsung กดกดดูก็ปรากฏว่า ก็ก็มีซอฟต์แวร์ Open Source เหมือนกันครับ หรือเราจะลองดูในคู่มือหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ของ กล้องถ่ายรูป หรือดีไม่ดีแค่อาจจะลองดูเครื่องซักผ้าก็ได้ครับ ก็อาจจะมี ประกาศว่าใช้ได้ใช้ซอฟต์แวร์ Open Source ตัวไหนบ้างนะครับ ก็คือสรุปเลยครับว่า ชาว Open Source นะครับ ถึงจะไม่ใช้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ Open Source เลยเนี่ยก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า เราเอา Open Source เอาความสบายใจของ สายองค์กรนะครับ เป็นที่ตั้งนะครับ เน้น เน้นความร่วมมือที่กว้างขวางนะครับ ไม่ได้เน้นเสรีภาพมากนะครับ ต่างจาก ต่างจากซอฟต์แวร์เสรีนะครับ และการที่ นอกจากนั้นในการที่เราจะไม่ใช้ซอฟต์แวร์ Open Source เลยครับ ในยุคนี้ครับ ว่า เครื่องซักผ้าแอร์อะไรก็ตามเราลองไปดูครับ ในคู่มือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะพบว่า มี Open Source Software อยู่นะครับ ก็คือมันมันเป็นไปได้ยากที่จะไม่ใช้เลยนะครับ ครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าหากว่ามี อะไรอยากจะฝากถึงผมหรือว่ามีคำถามอะไรก็ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ